สวัสดีค่ะป้าเดือนมารีวิวเหรียญ อั่น โอ้ ขอโทษค่ะ มารีวิว อั่น แบงก์ห้าร้อยให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แบงก์ห้าร้อยของในหลวงรัชกาลที่เก้า อันนี้ อั่น แบงก์รุ่นนั้น นี่ก็ยังมีผ่าน ผ่าน อั่น ในระบบแหน่อยู่เด้อพี่น้อง แบงก์ห้าร้อย คันผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อ อีกจักหน่อยก็สิบ่มีผ่านในระบบแล้ว อันนี้ก็ป้าเดือนก็เก็บไว้เนาะ อย่าหลงใช้เด้อพี่น้อง อันนี้ก็ผ่านการใช้งานแล้วนะ แบงก์ห้าร้อย อันนี้ข้างหน้า นี่ข้างหน้าพี่น้อง ข้างหน้าสิเป็นจั่งซี้ แบงก์ห้าร้อย อันนี้ก็มี อันนี้ สาม บี เนาะ สาม บี สี่หนึ่งศูนย์ห้า หกสอง หกสองหยังเนาะ สองแปดหรือสองหยัง โอ้ สองแปดพี่น้อง นี่คือเลขกำกับตัวอักษร เป็นภาษาอังกฤษ สาม บี เด้อพี่น้อง สาม บี ก็สิ อั่น จากเขาเจ้าพิมพ์หั้นเนาะ อันนี้ก็คือกันพี่น้อง นี่เขาเจ้าเป็นตัวอักษรเป็นตัว บี เนาะ มีขีดคำ มีอักษร อักษรนี่คือสิแม่นอักษรเบรลเนาะ เขาเอิ้นเนาะ อักษรเบรล ป้าเดือนก็บ่ อั่น นั่นปานใดพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อ มารีวิวให้เบิ่งซื่อซื่อดอก เพราะว่าป้าเดือนยังบ่ทันได้ไปหาซื้อหนังสือมา คาแต่บ่ทันได้ไปหาซื้อหนังสือมาไว้ท่าอ่านให้พี่น้องเราฟังอยู่ คันมีหนังสือ อั่น เกี่ยวกับ อั่น แบงก์เกี่ยวกับเหรียญ ป้าเดือนก็สิอ่านให้พี่น้องเราฟังอยู่ อันนี้ป้าเดือนยังบ่ทันมีเด้อพี่น้อง ป้าเดือนก็เลยรีวิวเว้าตามรูปที่เห็นซื่อซื่อ ผู้ใดมีก็เก็บไว้เด้อพี่น้อง ต่อไปก็หายากแล้วเดะแบงก์แบบนี้พี่น้องเอ้ย แบงก์อันนี้สิบ่มี เขาสิเขียนว่าห้าร้อยบาท นี่แบงก์ห้าร้อยบาท อันนี้ก็อีกรุ่นหนึ่งเด้อพี่น้อง อันนี้อีกรุ่นหนึ่ง ก็แบงก์ห้าร้อยบาทคือกันอีกรุ่นหนึ่งคนละรุ่นเนาะ รุ่นรุ่นนี้สิสิสิใบน้อยกว่าพี่น้อง รุ่นนี้สิใบน้อยกว่า รุ่นนี้สิใบน้อยกว่า อั่น กว่าแบงก์ อั่น ห้าร้อยบาท รุ่นนี้ รุ่นนี้สิแบงก์ใหญ่พี่น้อง รุ่นนี้สิแบงก์ใหญ่รุ่นนี้ รุ่นนี้แบงก์ใหญ่ ใบใหญ่ แต่แต่รุ่นนี้สิแบงก์น้อยน้อย แบงก์เรียวเรียวแบงก์อันนี้เขาเฮาก็ยัง อั่น มีเก็บในระบบอยู่ตอนนี้ยังยังหาได้อยู่พี่น้อง อันนี้ยังหาได้อยู่ อีกจักหน่อยก็หาบ่ได้เพราะว่ารุ่นนี้ก็หาบ่ได้แล้วนี่รุ่นนี้ รุ่นนี้หาบ่ได้แล้ว แต่รุ่นนี้ยังพอมีผ่านสายตาเป็นบางครั้งบางคราวอยู่ เพราะว่าผ่านการใช้งาน อันนี้ก็ผ่านการใช้งานแล้ว ป้าเดือนก็เก็บมาจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่จั่งซี้แหล้วพี่น้องเห็นบ่ อันรุ่นนี้สิบ่มีแล้วนี่รุ่นนี้ รุ่นนี้บ่มีแล้ว แต่ว่ารุ่นนี้ยัง อั่น ยังพอมีอยู่ ยังพอมีหาได้อยู่ นี่คันผ่านสายตาอีกบัดนี้ป้าเดือนก็สิเก็บมาไว้อีกอยู่พี่น้อง อันนี้ป้าเดือนได้จักใบแล้วนี่ นี่ได้บ่แม่นอยู่อีกอัลบัมหนึ่งก็มีเนาะพี่น้องเนาะ อัลบัมนี้ฮอดแต่ได้นี่ล่ะพี่น้อง อัลบัมนี้ แต่อันนี้ป้าเดือนก็มีอยู่ใบเดียวหนึ่ง อันนี้มีอยู่ใบเดียวหนึ่ง อันนี้มีอยู่ใบเดียวหนึ่งพี่น้อง นี่ก็เก็บไปเด้อพี่น้องผู้ใดมี อันนี้อ่านคำว่า เดี๋ยวป้าเดือนอ่านให้ฟังเด้อพี่น้องนะ ตัวหนังสือแทบสิอ่านบ่ออกเลยตัวหนังสือน้อย พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก พ.ศ. สองพัน พ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า ขีดสองพันสามร้อยห้าสิบ ห้าสิบสองเนาะพี่น้องเนาะ สองสามห้าสอง สองสามสองห้า สองสามห้าสอง สองสามสองห้า ยอดฟ้าจุฬาโลก พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกพี่น้อง แบงค์ห้าร้อยบาท ผู้ใดมาเบิ่งคลิปป้าเดือนก็ให้ร่ำร่ำรวยรวยเงินทองบ่ขาดบ่เกินมือเด้อ ให้มีแต่เจริญรุ่งเรืองไปทางหน้า คลิปนี้อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยกราบงามในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเด้อ ป้าเดือนก็สิขออนุญาตจบคลิปไปส่ำนี้ เอาไว้ติดตามคลิปหน้าว่าป้าเดือนสิเอาหยังมารีวิวให้ฟัง มารีวิวให้เบิ่งเด้อพี่น้อง มาเว้าให้ฟังมารีวิวให้เบิ่ง ป้าเดือนก็ยังบ่ทันเก่งทางรีวิวดอกพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าเดือนก็ขอบคุณหลายๆให้มีแต่ความสุขความเจริญป้าเดือนก็สิขออนุญาตปิดคลิปไปส่ำนี้ก่อนเอาไว้ติดตามคลิปหน้าว่าป้าเดือนสิเอาหยังมาลงก็ขอบคุณหลายๆเด้อ Thank you you so much for watching ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนผู้มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็ขอบคุณหลายๆสวัสดีค่ะ